สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาบัวแดงนะคะ เป็นครูผู้สอนคอมพิวเตอร์นะคะ ปัจจุบันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดโคกทอง อำเภอโพธาราม ราชบุรีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรีเพื่อมาอบรมการตัดต่อโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้จากการอบรมครั้งนี้ ไปพัฒนาการเรียนการสอนกับนักเรียนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านแสนสุข
พี่ก้าคะ พี่ก้า พี่ก้า มาเล่นกับแก้วหน่อยสิคะ คุณแม่ขา คุณแม่ คุณแม่ พี่ก้าไม่สนใจแก้วเลย
โธ่ หนูแก้วจ๊ะ พี่ก้ากำลังทำงานส่งคุณครูโดยใช้คอมพิวเตอร์อยู่
คอมพิวเตอร์คืออะไรเหรอคะ
คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องจักรทางอิเล็กทรอนิกส์ ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำงานแทนมนุษย์ และสามารถจำข้อมูลได้คราวละมากๆเลยล่ะจ้ะ
ดีจังเลยค่ะ แล้วคอมพิวเตอร์เปิดดูการ์ตูนของน้องแก้วได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ นอกจากนี้คอมพิวเตอร์สามารถนำเอามาใช้งานในด้านต่างๆได้ด้วยนะ เช่น ด้านการศึกษา ด้านความบันเทิง ด้านการเงิน ด้านการสื่อสาร ด้านการแพทย์ และด้านวิทยาศาสตร์
ว้าว คอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากๆเลยนะคะคุณแม่
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เราใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำ เช่น เล่นเกม คุยกับเพื่อน ทำรายงาน ซื้อของขายของ และอื่นๆ หลายคนเข้าใจว่านี่แหละคือความสามารถทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ แต่จริงๆ แล้วคอมพิวเตอร์เป็นได้มากกว่านั้น มันไม่ใช่แค่กล่องสี่เหลี่ยมที่วางอยู่ที่โต๊ะทำงาน ในปัจจุบันคอมพิวเตอร์นั้นแฝงอยู่ในของใช้รอบๆตัวเราแทบทุกอย่างตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ไมโครเวฟ ตู้ เอ ที เอ็ม เครื่องซักผ้า และอื่นๆ อีกมากมาย หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆ แล้วคอมพิวเตอร์คืออะไรกันแน่ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ที่สามารถประมวลผลและทำตามชุดคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป ซึ่งเรารู้จักชุดคำสั่งนี้อีกชื่อหนึ่งว่าซอฟต์แวร์ มันจึงเป็นตัวช่วยให้เราคิดอะไรที่ยากหรือซับซ้อนได้ในพริบตา น่าทึ่งที่เหล็ก สายไฟ และชิ้นส่วนต่างๆ ในกล่องเล็กๆ ที่เราเห็นอยู่แทบทุกวัน สามารถช่วยให้เราคิดแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ ใครเคยแกะตัวกล่องคอมพิวเตอร์ออกมาดูจะพบว่ามันรกมาก มีทั้งสายไฟระโยงระยาง เหมือนเถาวัลย์และแผงวงจรซับซ้อนราวกับเขาวงกต แต่ภายในนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนกับสมองคอมพิวเตอร์ นั่นคือไมโครโปรเซสเซอร์ ไมโครโปรเซสเซอร์ประกอบไปด้วยแผงวงจรขนาดเล็กมาก หลายล้านวงจรที่สามารถทำตามคำสั่งพื้นฐานไม่กี่อย่าง และประมวลผลออกมาอย่างรวดเร็ว ด้วยการทำตามคำสั่งอันเรียบง่าย และซ้ำๆแต่รวดเร็วมาก ทำให้มันสามารถคิดอะไรซับซ้อนได้ แล้วมันคิดอะไรได้บ้างล่ะ คอมพิวเตอร์สามารถคิดคำนวณหาเส้นทางสั้นที่สุดในการเดินทางไปบ้านเพื่อนได้ หรือแม้แต่เส้นทางที่พนักงานส่งอาหารต้องเดินทางไปส่งตามบ้านทุกหลัง ในวันนี้ก็ยังสามารถหาได้ การแก้ปัญหาลักษณะนี้มีประโยชน์มากในการวางระบบขนส่งสินค้าจำนวนมาก โดยใช้หลักการแก้ปัญหา Traveling Salesman Problem ซึ่งจะต้องหาวิธีส่งสินค้าถึงผู้รับให้รวดเร็วที่สุด ด้วยต้นทุนต่ำที่สุด เราให้คอมพิวเตอร์อ่านหนังสือที่เราสแกนไว้ แล้วเปลี่ยนเป็นไฟล์เอกสาร โดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ได้ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกมากในการเก็บข้อมูลจากหนังสือที่เก่า และผุพังลงตามกาลเวลา ให้มาอยู่ในรูปแบบดิจิตอลที่เก็บรักษาง่าย และเผยแพร่ได้สะดวกรวดเร็ว โดยใช้หลักการสร้าง Optical Character Recognition ทุกวันนี้ผู้ออกแบบวิธีคิดให้กับคอมพิวเตอร์ เราเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ต้องเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพราะปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ต้องนำหลักทางคณิตศาสตร์มาใช้ในการแก้ทั้งสิ้น แต่รู้คณิตศาสตร์อย่างเดียวก็แก้ไม่ได้ เราต้องคิดแบบคอมพิวเตอร์ และบอกคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาของมัน แล้วต้องเรียนอะไรถึงจะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์